ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับไตเติ้ลรถไถซิ่ง วันนี้จะพามาชมแทรกเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็นตัว L4018 SP แล้วก็ตัว L5018 SP นะครับ ตัว 32 แรงม้าก็มีนะครับ แต่ว่าตัวรถยังไม่นำเข้ามานะครับ ตอนนี้จะมีแค่ L40 แล้วก็ L50 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ตัว Special นะครับ เครื่องยนต์ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าของคูโบต้าดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนหลักๆก็คือเป็นปั๊มนะครับ ตัวนี้จะสามารถรองรับน้ำมัน B20 ได้นะครับ นี่ครับ เป็นรองรับน้ำมันดีเซล B20 นะครับ จะถูกลงกว่าดีเซลธรรมดาอยู่นะครับ ทำให้ประหยัดลงนิดนึง <laughs> รูปร่างก็ไม่ต่างกันมากนะครับ จะมีตัวหนังสือที่เปลี่ยนนะครับ ตัวคูโบต้าครับ แล้วก็มีคิ้วนะครับ แล้วก็ตัวเพิ่มมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตัวมือจับด้านขวานะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ชุดกล่อง U-Box นะครับ ตัวนี้เป็นตัว L50 นะครับ สวยนะครับตัวใหม่ ราคาจะอยู่ที่ 498,000 บาทนะครับ ตัว L40 ตัว L50 จะอยู่ที่ 628,000 บาทนะครับ ราคาเพิ่มขึ้นมาที่ 8,000 บาทนะครับ แต่ว่าสามารถรองรับน้ำมัน B20 ได้นะครับ เดี๋ยวพาดูกล่อง U-Box นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่วางมือถือนะครับ แล้วก็ช่องต่อ power outlet นะครับ ตรงนี้ 12 โวลต์นะครับ สามารถชาร์จมือถือได้หรือว่าเชื่อมต่อต่างๆนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีเข้ามา 4 คันนะครับ แล้วก็ตัว L50 ก็เหมือนกันนะครับ นี่เป็นตัว L50 นะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เหมือนกันทุกอย่างครับกับตัว L40 ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็ สามารถติดต่อมาได้เลยเนาะ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับที่ปรึกษาการขาย 0802263943 ครับไตเติ้ลครับ อยากออกรถหรือว่ายังไงก็สามารถปรึกษาได้นะครับ หรือว่าแวะเข้ามาเล่นด้วยก็ได้นะครับอยู่ที่สาขา คูโบต้าเจริญชัยสาขาดอนมดแดงนะครับ ถ้ามาจากเมืองอุบลเนาะ ก็ผ่านมาเส้นอุบลตะการนะครับ เข้ามาแวะชมกันได้นะครับ รถมีให้เลือกเยอะแยะนะครับเครื่องอัดฟางก็มีนะครับรถเกี่ยวข้าวก็มีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของไตเติ้ลรถไถซิ่งด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ